สวัสดีครับทุกคน วันนี้เสียงผม แหบนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ดาบคอสเพลย์ของละครดาบพิฆาตอสูรนะครับ ซึ่ง ดาบตัวเนี้ยจะเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดใน เรื่องการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรเลยครับ จะเป็นยังไงเรามาเปิดกล่องกัน ครับ ผม เราจะมา unboxing กันนะครับ กุญแจก็ไม่ค่อยเปิดได้ครับ เขา ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาติดสกอตเทปอย่างนี้มาทำไมครับ แต่ก็ง่ายเหมือนกันครับ มันจะได้ ไม่เปิดกล่องยากจนเกินไปครับ ได้แล้วครับ มาดูกันครับผมว่าด้านในมันจะเป็นยังไงครับ แอน ดาบของตัวละครที่อยู่ในยุค แรกหรือว่ายุคซ่อมบุกเบิกของ ดาบพิฆาตอสูรนะครับทุกคน เขาคนนี้ใช้ดาบ ที่ว่าใช้ขบวนห้าของปานตะวันนะครับ ชื่อของเขาก็คือ Sugikuni Yoriichi ครับ เป็นตัวละครในยุคเซนโงคุนั่นเองครับ เขา เกิดมาเพื่อปราบราชาอสูรอย่างมูซันนั่นเองครับ เรามาดู รูปร่างของ ฝักดาบแล้วก็ลักษณะของดาบกันครับทุกคน เนี่ยครับทุกคน โอ้แล้วก็เขาแถมอันนี้มาด้วยครับ ที่ตั้งดาบนั่นเองครับ งั้นเรามาประกอบที่ตั้งดาบก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะดูสวยขึ้นนะครับทุกคน แกะยางรัดก่อนนะครับ นี่ครับคือที่คั่นดาบนะครับทุกคน ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ประกอบกันนะครับ ให้เราคว่ำฐานนี้ลงหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ถูกแล้วครับ แล้วก็สุบแล้วก็เอาที่คั่นดาบ ประกอบตามร่องนี้เลยครับ เนี่ยครับ จะมีอยู่สองร่องครับ สุบเอาเข้าทั้งสองเลยครับ นี่เสร็จแล้วครับ นี่ก็คือดาบที่เราได้มาวันนี้นะครับ ว้าวแค่ดูก็สวยแล้วครับ เขาออกแบบได้อย่างละเอียดมากนะครับ แม้จะเป็นดาบคอสเพลย์ก็ตามครับ ไม่ใช่ดาบของประเทศญี่ปุ่นนะทุกคน นี่ครับ คือลักษณะของตัวดาบทั้งหมดครับ นี่ใส่ที่ตั้งดาบด้วยครับ ก็ออกมาสวยประมาณนี้เลยนะครับ งั้นเรามาดูใบดาบกันนะครับ เปิดฝักดาบก่อนครับทุกคน ก็เป็นดาบ carbon steel ดาบโลหะนั่นเองนะครับ ตอนเปิดออกมาก็หนักนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับ ไม่มีขาตั้งกล้องก็ขออภัยทุกคนด้วยครับ โอ้หนักมากเลย เนี่ยครับดาบตัวใบดาบ ก็สวยมากๆนะครับ แล้วก็ดาบของโยริจินะครับ จะมีตัวสลัก อยู่ด้านซ้ายด้วยนะครับ ที่เขียนไว้ว่าทลายล้างนั่นเอง ใบดาบก็ความยาวรวม จากที่ถือดาบถึงปลายดาบก็รวมๆก็ยาวประมาณ 103 เซนติเมตรนะครับ ดาบเขาสวยมากนะเนี่ยครับ ออกแบบงานได้ดีมากเลย งานค่อนข้างเนียบอยู่ครับ ไม่ว่าจะไม่ใช่ดาบของญี่ปุ่นครับ เป็นดาบคอสเพลย์ที่ว่าเป็นดาบโลหะนะครับเนี่ยทุกคน ทำได้ ลวดลายก็ ทำได้ดีมาก เหมือนในอนิเมะเลยนะครับเนี่ยเป็นดาบโลหะนะครับเนี่ย ปลายใบดาบ ก็ทำจากโลหะ carbon steel ทั้งนั้นนะครับ เนี่ยครับสวยมากนะครับ ทุกคน สมกับดาบของปานตะวันจริงๆด้วยเลยนะครับ มีลวดลายที่ ด้ามจับดาบ ด้วยครับก็สวยเหมือนกันนะครับ มาดูที่ตัว เก็บดาบกันนะครับ เป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับวัสดุเนี่ย อันนี้ก็พลาสติกนะครับที่เก็บดาบ อันนี้ก็คือที่เอาไว้ล็อกดาบนะครับ พลาสติกก็แบบได้ดีเลยนะครับไม่ได้แย่อะไรมาก ก็ เหมือนในอนิเมะอยู่นะครับ เวลาจะเก็บฝักดาบนะครับ ก็ ทำอย่างนี้เลยนะครับทุกคน ให้เอาเข้าตรงที่สันดาบนะครับ ประมาณนี้ ไม่มีขาตั้งกล้องก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เข้าเลยครับ แล้วก็มีที่ล็อกดาบอย่างดีเลยนะครับเนี่ย คน ล็อกแน่นมากนะครับเนี่ยไม่เชื่อทุกคนก็ ลองดูได้นะครับ จากการตั้งดาบลง ไม่หลุดออกจากฝักเลยนะครับ ทำได้ดีมากนะครับทุกคน งานออกแบบคอสเพลย์ จากอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูร Kimetsu no yaiba นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่รับชมจนถึง สุดท้ายนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคน สนุกกับการ เล่นปีใหม่นะครับ Happy New Year บ๊ายบายครับ